น้องภู ส่งเพลงแก๊สแก๊สมาเนี่ยโคตรปวดข้อมือ
ตีตีตีมือเลยตีมือเลยอืม เจ็บไหม
การละครมาก
ต้องไปเรียนต้องจะเข้ามหาลัยต้องไปเรียนนิเทศแล้วพี่จ๋า
โอ้ย มันติดมันก็ไม่ติดมันก็ไม่ติดไม่บล็อกเออไปเล่นแล้ว ไม่บล็อก ก็กลับมาที่เพลงหนึ่ง
การลบเกมคือการทำสิ่งที่ดี
<laughs> ผมว่าไม่ดีนะให้ติดเกมนั้นมาก
ลบ account ไปเลยยิ่งดี
มันรับไม่ได้นะ ไม่น่าเล่นเพลงไงนั่นเลย ว่าเจ็บมือ อืมไม่บล็อก
จะโอจะเท อ่อน <laughs> เอ็นหนูภู เดี๋ยวเมื่อกี้จะทำอะไรลืมเลย
เล่นโอเวอร์วัตไงพี่จ๋า
ไม่ไม่
เล่นโอเวอร์วัต
มีแรงบันดาลใจแต่ยังไม่อยากเล่น
พี่วินพี่วินเขาทิ้งเราไปแล้วพี่จ๋าเขาทิ้งไปเล่นกับผู้สาวแล้วพี่
จริง อันนั้นจริง
ใช่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมาเข้ามาพูดกับผมแล้วพี่วินทิ้งผมแล้ว
โอ้ยเหมื่อย
พี่วินได้ลืมน้องไปแล้ว
ใช่
<laughs>
เขาเขาเขาซื้อ Battle Pass ให้แล้วเขาก็หายหายไปเลยหายตัวไปเลยพี่
อันนี้จริง
ใช่ เขาประกาศตามหาตัว
เขาไปหาสาวเนี่ยว่าล่ะ
พี่วินมีอยู่สองอย่าง ถ้าไม่ติดสาวก็ติดโรงพยาบาล
ไม่ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่จ๋าไม่ใช่แล้ว
พี่วินมีอยู่แค่สองอย่างนี้แหละ ติดสาวก็ติดโรงพยาบาล ปีนึงก็เข้าโรงพยาบาลไปสิบรอบเลยมั้งนะ
ชีวิตวนลูปพี่จ๋า
ตัวตึงโรงพยาบาล
อยู่กับลูปเหมือนเดิม
ชอบเพลงเนี้ย มูฟออนไม่ได้โคตรชอบ
ไม่บล็อก
หมีตัวโปรดจริงโคตรน่ารักเลยใช่ไหมคุณตา โคตรน่ารักหมี เราจะบอกว่า เรามีแรงบันดาลใจกลับไปเล่นโอเวอร์แล้วเราจะทิ้ง osu แล้วคุณตา เกมนี้มันทำให้เราปวดข้อมือ <laughs> หมีโคตรจะน่ารัก
อืม
เจ๋งเลยจริงโคตรเจ๋ง พินไว้ดีกว่า วันพุธเจอกันครับคุณตา ตาโอสาม
โอ้โห
ตัวตึงโอสามอะ วันพุธวันพุธ วันพุธอีกแล้วก็วันพุธไง วันพุธวันพุธสัญญาเลย ถ้าเพลงเกาหลีเปล่าเล่นเพลงเกาหลีให้ฟัง แต่เล่นผ่านไหมไม่รู้นะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละ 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 นั่นแหละสิ่งที่กูต้องการตลอดชีวิต ออกจากฉันจะไปการโลกได้แล้ว ออกได้แล้วเล่นมาเป็นชาติ Hello เออ โอเค ส่งให้ ส่งให้ซัมเมอร์ดูแป๊บหนึ่ง โอ้ย ทรมานจิตใจจริงๆ